ครับใครกำลังมองหาวัวแม่ลูกเบอร์ใหญ่ๆนะครับใครกำลังมองหาวัวแม่ลูกเบอร์ใหญ่ๆนะครับวัวแม่นี้ได้ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับได้ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองเป็นลูกเพศเมียนะครับเป็นลูกเพศเมียแม่สูงอยู่ประมาณเมตรสี่สิบสองถึงเมตรสี่สิบสี่นะครับเมตรสี่สิบสองถึงเมตรสี่สิบสี่ลูกเพศเมียอายุประมาณสองเดือนนะครับ ดูครับสวยนะครับตัวนี้เป็นวัวฝูงนะครับเป็นวัวฝูงราคาแม่ลูกนะครับราคาแม่ลูกนะครับ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับแม่นะครับตาด้านขวา นี่ครับจะเป็นตาแหวนข้างหนึ่งนะครับ แต่มองเห็นปกติครับแต่มองเห็นปกติ อย่างอื่นรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขาถกบัวถอนซี่โครงสุดมดลูกไหล ผสมไม่ติดนะครับวัวตัวนี้ให้น้ำนมนมดีครับลูกตัวเมียนะครับแม่สูงๆใหญ่ๆเลยนะครับราคา ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับพร้อมส่ง